อ่านะฮะ สวัสดีครับ พบกับผมโยโย่อีกแล้วนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Gran Turismo หก นะฮะ มาเล่นกันเลย เดี๋ยวเราจะเล่น นี่นะฮะ Arcade Mode นะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมให้ดูรถผมกันเลยฮะ นี่ฮะคือรถผมนะทั้งหมด นะ รถผมนะ เยอะเลย ไปฮะ เดี๋ยวเราจะเล่น เล่น เอ่อ เลสของ เอ็ม อาร์ Challenge นะฮะ โอ้ นะโอเค มา มา อือหือ ง่ายครับง่าย ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน Honda เอ็น เอส เอ็กซ์ Type R นะฮะ นะฮะ สบายสบายฮะ อืม โอ้ <laughs> ไป เหมือนอันดับที่หนึ่งจะเป็น Lamborghini Miura นะฮะ ใช่เลยนะ Lamborghini Miura เดี๋ยวผมก็ตัดนะฮะมา เราจะฮีทเบรกอื้อชน น่า สบายสบายฮะ เดี๋ยวผมขอตั้งค่ากันนะครับวันนี้ เสียงมันเบามาก มันจริงนะ บูช นะฮะจุ๊บใจจุ๊บใจ ที่หนึ่ง มา นะฮะเดี๋ยว นั้น part นี้ผมขอจบไปเพียงแค่นี้ครับแล้วค่อยมาเจอในด่านหน้านะครับใน part ต่อไปครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับบ๊ายบาย